สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสจัดโครงสร้างองค์กรให้รองรับต่อการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรให้ทันทุกสถานการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสยึดหลักการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การรับประโยชน์ร่วมกัน การบริการทางการเกษตรแบบเฉพาะเจาะจง มีเป้าหมายที่ชัดเจน วิเคราะห์เป้าหมาย พื้นที่ คน สินค้าเข้าด้วยกัน ผ่านกลไกการทำงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ทั้ง 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ มุ่งเน้นการถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาบุคลากร ทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ เพื่อให้เข้าใจการทำงาน โดยใช้วิธีการถ่ายทอดความรู้แบบพี่สอนน้อง พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการประชุมต่างๆ 2. การเยี่ยมเยียน ได้กำหนดให้มีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การเกษตร ทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ เพื่อติดตามและให้คำแนะนำแก่เกษตรกรได้อย่างถูกต้อง 3. การสนับสนุน ได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในพื้นที่ ประกอบด้วยการสนับสนุนด้านวิชาการ เครื่องมือ อุปกรณ์ อาคารสถานที่ ยานพาหนะ 4. การนิเทศงาน โดยมีเกษตรจังหวัดและหัวหน้ากลุ่มฝ่ายเป็นคณะนิเทศงาน ลงพื้นที่ติดตามผลการปฏิบัติงาน เพื่อชี้แนะข้อมูล โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการทำงานมากกว่าการควบคุมให้ทำตามคำสั่ง 5. การจัดการข้อมูล โดยนำข้อมูลสารสนเทศมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนาตลอดจนเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยง และบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงาน งานเกษตรอำเภอระแงะ ต้นแบบของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนงานในพื้นที่ โดยวางแผนในการทำงานเพื่อลดปัญหาพื้นที่นาร้างกว่า 1,100 ไร่ เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่นาร้าง สร้างเป็นอาชีพและรายได้ เกิดการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน โดยวางแผนการทำงานและใช้กลไกการส่งเสริมการเกษตร เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดความสำเร็จในพื้นที่ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของนายมัสซากรี มะแซ ผู้พลิกฟื้นนาร้างให้กลับมามีชีวิตชีวา ที่นี่สวนมะนาวอุ่นรัก ต้นแบบของไร่นาสวนผสม
เริ่มแรกของที่ผมทำเกษตรนี้ผมมี ทำงานเป็นอาชีพของส่วนตัวมีอยู่แล้วคือมีอาชีพส่วนตัวคือ เป็นร้าน ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ ผมจะเอาเวลาว่างของผม ที่มีอยู่ประมาณตอนเช้าประมาณ 6:30 ถึง 8 โมง ทำอย่างไรให้มันเป็นมีรายได้ผมก็เลยเกิดความคิดว่า ใช้เวลาว่างคือให้เป็นประโยชน์ในความหมายของมันคือ Overtime Farm เป็นของผมเนี่ยเป็นนาร้างเพราะว่าเขาทิ้งประมาณเกือบ10 ปี ผมก็เลย พลิก นาร้างของแฟนคือเอาไมโครมาลงมาปรับพื้นที่เพื่อผมคิดว่า หนึ่งถ้าเราปลูกผัก ปลูกอะไรคือหนึ่งเราไม่ต้องซื้อที่ตลาดก็คือประมาณ ครึ่งไร่แต่พอณประมาณปี63นี่ประมาณเกือบ10 ไร่แล้วครับ ที่นี้เป็นผักยกแคร่ฮะทำไม ถึงปลูกผักยกแคร่ ที่นี้เป็น พื้นที่น้ำหลากไงฮะพอเวลาน้ำท่วมทีไรพอ ก่อนหน้านั้นเบกีปลูกบนดินใช่ไหมครับพอปลูกบนดินเสร็จพอน้ำมามันก็ตายหมดแต่ผมเบกีก็เลยคิดว่าลองไปปรึกษาพี่เกษตรเขาดูเขาบอกว่า ตอนนี้ มีผักยกแคร่กำลังบูมลองเบกีลองทำดูเบกีก็เลย ลองทำเป็นผักยกแคร่ดูแบบนี้คือประมาณเมตรกว่าๆแล้วก็ยาวแล้วแต่เราจะทำแล้วก็
สำหรับแปลงของแบมาสกีมาแซนะคะ เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของสำนักงานเกษตรอำเภอระแงะ ที่สามารถพัฒนาให้แบมาสกีเป็นเกษตรกรต้นแบบนะคะ ขยายผลให้กับเกษตรกรทั่วไป เป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ ที่มีกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย และสามารถเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรที่สนใจที่จะทำการเกษตร เป็นแบบอย่างที่ดี
ผลสำเร็จของระบบส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ในด้านมีผลต่อเจ้าหน้าที่ก็จะเกิดการเรียนรู้ในการทำเกษตรในพื้นที่ เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านการเกษตร เจ้าหน้าที่มีระบบการทำงานในด้านการส่งเสริมเกษตรที่ชัดเจนขึ้น ในส่วนของการ องค์กรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาการผลิต และก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาสอดใช้สอดคล้องกับเหมาะสมกับพื้นที่นะคะ ส่วนในตัวเกษตรกรนี่สามารถที่ได้รับแก้ปัญหาได้อย่าง ตรงเป้าหมาย สามารถวางแผนการผลิต แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ถูกต้องเป็นต้นแบบให้กับชุมชน ขับเคลื่อนการดำเนินงาน การเกษตรในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ